สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ เราไปฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เตือนกัน กรมอุตุนิยมวิทยาผวาพายุโมลาเบ ถล่มอีสานซ้ำ แรงกว่าโซเดลค่ะ confirm นะคะ พายุโมลาเบมาแน่อีสานฝนเทต่อเนื่องนะคะ วันนี้ขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์นะคะ เผยปีนี้ผิดปกติยังจบ ยังจบไม่จบ ลูกใหม่เตรียมจ่อยาวเป็นชุดค่ะ พายุโซนร้อนโมลาเบคาดว่าวันนี้พายุจะเคลื่อนตัวเข้าขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์เข้าเวียดนามกลาง ซึ่งพายุลูกนี้น่ากลัวกว่าพายุโซเดลนะคะ ความจริงพายุโมลาเบเคลื่อนตามไล่เรียงตามมาติดกับพายุโซเดล แต่จังหวะที่พายุโซเดลเข้ามาเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีอากาศเย็นลงมา จึงทำให้พายุโซเดลอ่อนกำลังลงมา ทำให้ฝนตกทางภาคเหนือ อีสาน ฝนตกต่อเนื่องแต่ไม่แรงนะคะ แต่พายุโซนร้อนโมลาเบ คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ และมีผลกระทบต่อประเทศไทยประมาณวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ มีแนวโน้ม ทวีกำลังแรงขึ้นได้ อาจจะพัฒนาเป็นโซนร้อนหรือไต้ฝุ่น ใกล้เคียงกับพายุโซเดลนะคะ มาในรูปแบบเดียวกัน แต่จะต่างกันตรงที่ช่วงนั้นของประเทศไทย อากาศเย็นอ่อนตัวลงก็มีโอกาสที่จะพายุจะทะลุมาที่ประเทศไทยได้ จะกระทบทำให้ไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีผล หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ จะมีผลกับทางอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ อย่างไรก็ตาม กรมอุตุนิยมวิทยานะคะกำลังเฝ้าติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะแจ้งให้ประชาชนทราบเป็นระยะระยะนะคะ หากพายุลูกนี้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้แล้ว เมื่อหมดพายุโมลาเบ จะมีอีกกำลังก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรอีก ซึ่งยังไม่จบมาเป็นชุดค่ะ ยอมรับว่าปีนี้ผิดปกตินะคะ พายุมาเยอะมาก มาเป็นชุด อาจจะเป็นเพราะมหาสมุทรน้ำทะเลอุ่น โอกาสจะพัฒนาเป็นพายุก็ได้ง่ายขึ้นนะคะ ด้านเพจเตือนภัยพิบัติวาตภัยฝนฟ้าพายุ จับตาการเคลื่อนที่ของพายุโซนร้อนโมลาเบ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ มุ่งหน้าทะเลจีนใต้ตอนกลาง ส่วนสภาพอากาศประเทศไทยวันนี้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีมีเมฆปกคลุมจากเศษซากของพายุโซนร้อนโซเดล อากาศค่อนข้างเย็นสบาย บางพื้นที่อาจมีฝนตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรง โซเดล พายุระดับ สี่ ค่ะ ฉบับที่ สิบ นะคะ พายุโซนร้อนกำลังแรง โซเดล พายุระดับ สี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำ ประเทศจีน ไปทางใต้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร หรือละติจูดที่ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่ง จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านผู้ฟังเราไปฟังพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือ สำหรับร่องมรสุมยังคงพัดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดล พายุระดับ สี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกกับมีลมแรง สำหรับพายุดีเปรสชันระดับสอง บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันตกเฉียงเหนือ หรือทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนโมลาเบ พายุระดับสามแล้วนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศจีนใต้ตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม จากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงในระยะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังพยากรณ์อากาศสำหรับภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิลด อุณหภูมิลดลง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีอากาศเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนหนัก และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีอากาศเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ